ยาร้านเบเกอรี่ญี่ปุ่นที่ขนมเยอะแล้วราคาดีมากๆใครที่ชื่นชอบขนมสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยบอกเลยห้ามพลาดร้านเนี้ยชื่อว่าร้านยูเมะปังเนี้ยตามรอยมาถึงสามย่านก็เพื่อมากินร้านเนี้ยโดยเฉพาะและร้านเนี้ยเขาจะมีอีกสาขาด้วยนะอยู่ที่วังหลังก่อนเลยว่าขนมแต่ละตัวของเขาเนี่ยคือน่ากินมากๆให้เลือกเยอะรวมๆแล้วเป็นร้อยกว่าอย่างได้ แล้วที่สำคัญราคาก็ดีด้วยเริ่มต้นที่หนึ่งใบเขียวเท่านั้นขนมโคโรเนะอันเนี้ยก็ ยี่สิบสอง บาทแต่ละอย่างคือน่ากินจริงๆไอเราก็เลือกแทบไม่ถูกแล้วขนมของเขาเนี่ยก็จะอบใหม่ๆร้อนๆเติมของตลอดเมลอนปังอันเนี้ยก็น่ากินเนี้ยเป็น toast กระเทียมพวกขนมปังมีไส้ก็คือเยอะสุดๆดิ้งคาราเมลอันเนี้ยต้องเล็งไว้เลยโรใบเตยโรยช็อกโกแลตเราจะเลือกอันไหนดีพวกแซนด์วิชของเขาเนี่ยมีให้เลือกหลายไส้กันไปเลยทั้งแซนด์วิชไก่ทอดทงคัตสึและหมูสับหัวหอมส่วนอันเนี้ยเป็นปูอัดไข่กุ้งจัดมาเป็นแซนด์วิชไก่ทงคัตสึชิ้นโตๆเลยว่าดีงามเป็นแซนด์วิชที่อันใหญ่ไส้แน่นแล้วอร่อยจริงมีความกรอบนอกนุ่มในยิ่งกินกับขนมปังนุ่มๆยิ่งเข้ากันขนมปังเกลือที่ตอนนี้กำลังฮิตที่นี่ก็มีนะจ๊ะเพิ่งอบมาใหม่ๆร้อนๆกลิ่นหอมๆเลยจะบอกว่าถ้ามาแล้วต้องหยิบตัวขนมปังเนี่ยเขาจะเหนียวนุ่มฉ่ำเนยตรงฐานด้านล่างเขาก็จะมีความกรอบๆเนี่ยตอนแรกเราเฉยๆแต่พอได้ลองชิมอ่ะมันกินเพลินจริงๆและอันเนี้ยที่ร้านบอกว่าเป็นเมนูใหม่เนี่ยจะเป็น mixed fruit walnut cream cheese ก็ไม่อยากจะบอกเลยว่าต้องจัดเหมือนกันปังคือนุ่มแล้วกัดไปก็จะเจอพวกลูกเกดแครนเบอร์รี่ผสมความเค็มๆมันๆของครีมชีสอีกแล้วก็อันเนี้ยจะมีกลิ่นหอมๆของเปลือกส้มด้วยอันเนี้ยชอบเลยถ้าใครมาควรจัดแซนด์วิชปูอัดไข่กุ้งอันเนี้ยก็ดีงามอันใหญ่ไส้เน้นๆหนึ่งอันเนี้ยคืออยู่ท้องเลยขนมอะไรๆคือเยอะเวอร์ไม่ผิดหวังที่ตามรอยมาถึงนี่จริงๆยังมีขนมน่ากินอีกเพียบใครที่ชอบขนมสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยอย่าลืมเซฟคลิปนี้ไว้แล้วตามมากันเลยพิกัดร้านจะอยู่สามย่านมิตรทาวน์ชั้น บี หนึ่ง หรือจะสั่ง Grab Delivery ก็ได้นะคะ